เพิ่มไปเนี่ยมันจะได้แดดูสละสลวย
โอ
ออก
้
มาแล้
กระจุยกระจายกระเจิงกระเจิงกระเจียวกระเจ้าต่างคนต่างพายต่างคนต่างบทต่างคนต่างยัดความปาชัยให้กันล่องน้ำแดงเอาไว้สาวน้อยชุติมนต์สาวสวยจากโน่นเลยครับจะมาตั้งหมาพายแรงแต่อาศัยใบบุญอยู่วัดพระนอนจักรีเจอร่องน้ำเงินสิงห์สมุทรสุดสาครเอาไว้เพชรน้ำค้างพายแรงจะแซงมาพายแรงจะแซงมาเอาละไว้ตัวใครตัวมันใครดีก็อยู่ใครหมดใครไปสาวน้อยชุติมนต์จะแซงได้หรือไม่ได้
ว
ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีรู้ชนะครับล่องน้ำแดงเรือดีบอกว่าสาวน้อยชุติมนต์ก็ไปหนุ่มน้อยหน้ามนคนพังงาครับอยู่ภาคใต้มาแล้วครับมาพายที่มาไทยที่ปทุมธานีก็ไม่ยอมไม่ยอมไม่ท้อไม่แน่เจอใครไม่เจอเจอสิงห์สมุทรสิงห์สมุทรสุดสาครสิงห์สมุทรสุดสาครเพชรน้ำค้างเพชรน้ำค้างว่ายังไงว่ายังไงสู้ไม่สู้ครับสู้ไม่สู้ว่าแล้วเหลือล่องน้ำแดงล่องน้ำแดงพายพายแรงแซงนี่แล้
ก็ถือว่าหนีถ้าหนีแบบนี้ก็หนีสบายสบายครับเพราะว่าหนีมาเยอะมากมายเช่นเกินครับทีมงานของสาวน้อยชุติมนต์ครับร่องน้ำแดงครับกระชากมาเกิดขาดลำครับในเมื่อสิงห์สมุทรสุดสาครหรือว่าสิงห์สมุทรสาครเพชรน้ำค้างสิงห์สมุทรสาครเพชรน้ำค้างนั้นรอยหน้ารอยตาหนึ่งสโตกไม่หลีรอไม่หลีรอพาเรือเก่งจกไปพายหนี
ว
เข้า
เส้นชัย